โอ้
งั้นเมื่อกี้นี่ก็สามตัว
เอาจังไรปูที่วางใส่เลย
อืม ทวงบัลลังก์คืน
เอ้ย
ฮะ
เจ้าโทรมาฮัลโหลฮัลโหลอยู่มันบ่ยินเอาฝนตก
ฮัลโหลอยู่ผู้เดียวเหรอติ
โอ้
แต่เมื่อกี้นี่เห็นว่าโทรมาก็ยังฮัลโหลฮัลโหลอยู่
เอาเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้แอดมินเดินทางมาตามแนวทาง
อืม
ปู่ลึกลับ
อืม
ห้าศูนย์เจ็ดครับผมเนาะปู่ห้าศูนย์เจ็ดฮัลโหลฮัลโหลติปู
ฮัลโหลฮัลโหลอยู่บันไดก็บ่ยินเนาะ
<laughs> สัญญาณบ่ดีครับเนาะปูเนาะ
ว้ายสัญญาณบ่ดีที่อยู่ใน
สัญญาณบ่ดีสัญญาณบ่ดีเอาเป็นจังไดปูงวดที่ผ่านมาเป็นจังไดก่อนได้ยินแว่วๆจังไดก่อนที่ว่าเต็ม
ว้าย แตกสามตัวเลยงวดก่อน
เฮ้อ
แตกสามตัว
งวดก่อนสามตัวน่ะ
เอา
อืม
เอามามาว่าเดี๋ยวแตกสามตัวเลย
ว้าย
เฮ้อ
แตกสามตัวเลย
แตกตัวไหนปูปู
ฮะ
ว่าจังไดจะว่าแตก
เออ
เมื่อพอดีเมื่อเรียกสิออกเพราะว่าเขาเจ้าเอาเอาเสียกไม้เฮ็ดนะ
อ่ะ มือเลขสิออก
ปูเฮ็ดเองบ่เสือก
แม่นเฮ็ดเอง
โอ้ปูสวด
โอ้ปูสวดเลขเสือกพี่น้อง
แม่น
เอาติดต่อพยายามว่าจะเข้ามาที่ปูอ่อน
ฝนตก
หมู
ก่อน
เนาะปู
ยินอยู่
มือเลขออกเหรอ
เบิ่งเอ้าผู้ใดล่ะคือสามสาย
โทร โทรแล้วโทรอีก
อืม
บาดนี้หั่นไปเปิดเบิ่งเนาะ
อ่ะ
ฝุ่นผู้อยู่ในศาลาพุ่นมาบ่ขุดก็บ่ได้บาดนี้
โอ
ฝนตกคักหลาย
้ โอ้ยฝนตกแห้งแล้วปูเอาก็เลยว่าท่านติดต่อบ่ได้
บาดนี้มาฮอดพอดีมาก็มาเปิดเบิ่งเฮ้อ
ว่ากล้า อืม
อืม
มหาเฮงโทรมาว่าว่า
<laughs> ว้าย
เอา
อันนั้นเมื่อพอดีจังเมื่อมื้ออื่นนี่เลขสิออกกันว่าเขาเจ้าเรียกเสียกมาให้จังมื้อนี้ก็เลยเฮ็ดยามมื้อแลง
ครับผม
สายบุญอยู่บ่ปู
เอาเสือกก็ได้ปูอยู่
แม่นฮะ
เสือกอย่างที่
เสือกนี่ล่ะเสือกผูกคอนี่ล่ะ
โอ
โอ้เสือ้ก
เสือกผีนี่ล่ะ
โอ้เสือกผูกข้อ
เออ
โอ
เขาเจ้าเรียกมาก็
้
พอดีก็
โอ้เพิ่นเอามาให้ปูสวดให้
เออ เออมาเฮ็ดอยู่นี่ล่ะ
โอ
เฮ็ดแล้วก็เขาเจ้าว่าเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสิมาเบิ่งเด้อปู่ว่าซั่น
้ โอ้เขาจะมาทิ้งไว้
แม่น
เขาจะมาถ่า
บ่เขาเจ้าบ่ถาม
เพิ่นเอามา
เอาแตะเสือกมา
แม่น
อืม
ก็เลยปู่ก็เฮ็ดเฮ็ดแล้วก็เลยเอาขันไปตั้งไว้ศาลาพุ่น
โอ้ทำพิธี
วันนี้ฝนก็ตกยามมื้อเช้ากันว่า
ครับ
ค่ะ
ฝนมันตกแฮงเลยเขาเจ้าพาฝนมาเลย
โอ้โต๊ะแห้ง โอ้สุดก็จะของเสือกอ่ะ
อ่าก็เลยว่าเอาชุเจ้าเบิ่งรู้ว่าได้ตัวใด
อ่า
ก็เจ้าว่าโอ้ยสองแปดหนึ่งหนึ่งแปดสองแน่นอนปู่ว่าซั่น
ป๊าด
สองแปดหนึ่งหนึ่งแปดสองสามตัวตัวนี้
<laughs> บาดนี้ก็เลยว่า
สามตัวตรงแล้วตอนนี้ปู
เออเขาเขาเจ้าเลยถามปู่ผู้ผู้ใดตัวใดหวยก็สองแปดหนึ่งคือกันแล้ววะ
อ่า
โอ้ยเขาเจ้าขึ้นรถไปแข่งฝนเมื่อเลยไปพุ่นเขาเจ้าไปซื้อทั้ง
อืม
ป๊า
บันดุงพุ่น
ดโต
รอดนี้เขาเจ้าบ่ขายให้เนาะ
อืม
ปาโทปาโท
อืม
ปูสวดแล้วมันเป็นหยดน้ำตาเทียนมาปูหรือว่าจังได
แม่นเทียนนี่แหละเป็นเทียนนี่แหละ
โอ
หยดเทียนมันเป็น้ตัวเลข
เมืองเกิงเลย
นะสามตัวเลย
ปาโทเพิ่นเอาขึ้นไปปู
บ่แล้วนี่ดิ
เฮ้อ
วันศีลผลปู่จังสิเฮ็ด
เอาอยู่ไสสิบอกให้คนขี้ลูกแท้
อันนี้อยู่ในศาลนั่นที่ปู่เอาไว้ในศาล
โอ้ปู่เอาไว้ศาล
โอ้เสือกอะ
เพราะว่าเออเพราะว่าอยู่ในนี่บ่ได้
โอ้
แต่เมื่อคืนนี่ผมได้ยินเสียงเอ้าผู้ใดล่ะมากวนอยู่ล่ะนี่
เอาเพราะว่าไปอีกละ
ยินตึกกิน
ฮะ
เหม็นๆอีหยังตายวะบัดหูนอนลงไปผมยินเสียงกวนอยู่รอใกล้ๆหูนี่
อืม
ผู้ใดว่าห่วยจะมากวนยังหาสเตียกอย่างนี้ล่ะนี่คนสินอน
ที่สำคัญปูก็อยู่ผู้เดียวซ้ำ
อยู่ผู้เดียว
แม่น
ผู้ใดมาโกนมาได้เต้
เนี่ยผู้ใดมากวนบานนี่วะ
งูสิบ่ได้ยินกับของโกนดอกติติปู <laughs> เอามื้อคืนนี่ติปู
แล้วว่าจะ คืนนี่
ว้าตัว
อืม
ปะโทปะโทแสดงว่าเป็นงวดแรกว่าปูหรือว่าจังได
บัดเรียกว่าสิขอแกว่าสิขอแกอยู่จะเก้างวดสิได้บ่
ปะโท
แปดหนึ่งสองนี่บ่ปู่งวดแรกนี่
แม่น
เป็นงวดแรกเลย
โอ้พี่น้องอืมเพิ่งงวดแรก
งวดแรกเลย
โอ้เขาจะว่าขั้นแม่นอะไรคือสามงวดนี่เต็มๆเลยปู
เนี่ยสามงวด
ยางยางบ่ยางบ่ได้นี่นะ
เออ
แปดหนึ่งสอง
เมื่อปู่ว่า
แปดสองหนึ่ง
ว่ากันสิได้ให้สร้างบุญสร้างกุศลให้ให้เขาแล้วเด้อสามตัวตรงๆเลยว่ะ
อ
ป๊า
ื
ดตัว
ม
ไว้ซุ่มเขาเจ้ากับเขาเจ้ารถปิกอัพพุ่นเนาะเต็มรถปิกอัพเขาเจ้ามาเบิ่ง
อ่า
ทั้งนายดาบพุ่นนี้ทั้งตำรวจพุ่นนี้
คือ โอ้ไม่มี
อืม
เพราะว่าเขาเจ้าผู้ผู้เอามาเพิ่นเป็นตำรวจนะ
โอ้โอ้โอ้
โอ้
โอ้
เสียบ
ป๊าดตัวแสดงว่างวดแรกเพิ่นก็ให้สามตัวเลย
ก็เลยว่าดันโทรบอกทั้งพุ่นก็เสียงขาดขาดหายๆดอกส่องทั้งอื่นนั่นน่ะ
อ่ะ
บาดนี้ประมาณสี่โมงเขาเลยโทรกลับมา
ครับ
ผู้โทษยังจะเจ้าก็เลยว่าเขาเจ้าไล่สดพอดีไล่
อื
อ่า
สดสรุปเลข
ม
อ่าอ่า
ก็เลยว่าให้ซื้อเลขตัวนี้ไว้ได้ว่าสองแปดหนึ่งได้ว่า
อ่า โอ
โอ้สองแปดหนึ่ง
ซื้อกลับไป้กลับมาสลับอยู่ในหันเราอ่ะ
ครับผมอืมปาโทษปาโทษพี่น้องเอ้ย
อืม
ซุ่มมันพ่อออกแม่ออกอยู่ในบ้านนี่บอกเขาเจ้าว่าทุเจ้าซื้อตัวอื่นหั่นทุเจ้าถอนออกมามาซื้อ
เออ
สองแปดหนึ่งตัวเดียวเลย
คือยกเลิกเลยต
เออซุ่มนั้นยกเลิกเลยว่ะ
ัวอื่น <laughs>
มาซื้อเลยสาบกันอยู่หันละ
เออ
หนึ่งสองสองหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งสองแปดแปดสองอยู่หันว่ะ
เออ ซื้อจะได้หาเฮ็ดจังได๋ก็ถูก
อ่า
ปาโทษปาโทษพี่น้องเอ้ย
ว้ายยามมื้อเช้ามาง่วยก็เจ้าว่าโอ้ยไปบิณฑบาตโอ้
เออ
ปู่คือสิได้หลายกว่าหมู่คักเนาะว่าซั่น
เออ <laughs> สวดผู้เดียวแขนๆเตี้ยโอ้
สามตัวแตก
แตว่า มื้อคืนมาโกดตาตาอยู่นี่ติปู่
เออมากวนอยู่นี่แหมก็จังกวนในหูนี่ปู่
ใช่
ลุกขึ้นมาห่วยมากวนหยังอยู่นี่คนสินอนนี่
อืม
โย่
โอ้ งวดงวดงวด บ่แม่นมากระซิบบวกแล้วล่ะปู่หึเป็นจังไดงวดนี้บาดนี้ปู่
อืม
งวดนี้บ่
งวดวันที่หนึ่งนี่
แต่ว่ามึกแต่ว่า ปู่ให้เขาเจ้าลงให้เนาะ
อืม
ลงอะไรปู่
ลงเลขตัวนี้ล่ะ
อืม
โอ้ให้เขาเจ้าไปหาลอตเตอรี่บอกความหมาย
แม่น
โอ้
บ้านนี่เมื่อคืนมาฝัน
ฝัน
ฝันไหม ฝันว่า ผู้หญิงผู้อ้วนๆดอก
ครับ
อ้วนๆบ้านนี่ก็จังสิไปเมืองนอกนี่
อ่า โอ
เครื่องบินผัดบ่ท้า
้ โอ้พอจะขึ้นเครื่อง
กูเลยว่าห้วยห้วยเครื่องบินมันไปก่อนแล้วได้ว่ะ
โอ้
เครื่องบินไปก่อนแล้วอ่ะ
อ่า
บ้านนี่ เครื่องบินมันโง่กับขึ้นดิบัดนี้
โอ้ตีโค้งกลับขึ้น
เออกลับขึ้น
โอ
กูเลย้ว่าเอามันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วถ้าขึ้นถ้าขึ้นอ่ะ
โอ
มัน้บ่จอดซะแล้วมันหัวปากลงขี้ดินเลย
เครื่องบิน
หึ
เครื่องบิน ตกจมลงขี้ดินเลยไหม
โอ้บ่แม่นว่ามันสิกลับมารับติ
นึกว่ามันจะกลับมารับที่แท้มันตก
เออ ไว้แถวมันวนมามันหัวซักลงเพื่อน
เออหัวสอกลงพื้นไหม เครื่องบินไหม
โอ้ โอ้ทีเนี่ยปูไปหาซื้อขึ้นกระดาษไว้คือหาสาม
เออห้าสามกับอัน นี่ล่ะ
ฮะ
กับอันสองหนึ่งเจ็ดนั่น
สองหนึ่งเจ็ด
สองหนึ่งเจ็ดแล้วก็สองตัวห้าสาม
ห้าสาม
แล้วก็มาฝัน
เออสั่งเขาเจ้าไว้ไหมคือมันสิกลับตัวนี้
โอ้เครื่องบินเนี่ยก็เจอกลับขึ้นมา
เออกลับขึ้นมาแล้วตกตัวลงพื้นแม่
หัวสักลงเพื่อน
เออหัวสักลงพื้นแม่
ว้าบ่ลงรางหรอบ่น่าปูเอ้ยบาท
จากเดียว
เอาเอาเอาพี่น้องเอ้ย เอา อืม กลับพร้อมแล้วเนาะปูเนาะ
อืม
แม่น
ที่แน่ๆก็ห้าสาม
สามห้า
เนาะ อ่าสามห้า
เออ
อ่าหัวสักลงเพิ่นว่า
เออมันหัวสักลงดิสามห้านี่มันสิบ่ลงล่างซะบ่
อ่า ไม่แน่แล้วครับเนาะ
มันกลับได้เนาะอันนั้นมันก็ห้าสามมันล้างมันบ่
ครับผม อ่าที่ปูขึ้นกระดานไว้ได้พี่น้องเด้อ
เออ
แต่ว่าสามตัวสองหนึ่งเจ็ด
อืม
เนี่ยสองหนึ่งเจ็ด
อ่าขึ้นบนแล้ว
เออมันขึ้นไปแล้วไหม
เติร์ดลงมาอีกบาทเลย
เออมันโอ้ย
<laughs>
ไปว่าท่านละเครื่องบินไปก้อนแล้วว่าท่าน
โอ
ไปแล้วมันโง่กับขึ้นมานี่
้ ครับผม
โง่กับขึ้นว่ามันเสียลงมาจอดมันบ่จอดนะมันหัวสักลงเลยเนาะ
อืม
เอา ไม่แน่
บ้านนี่ผู้ยิ่งผู้อ้วนๆนั่นโอ้มันสิได้ไปเตียนอเมริกาพะนะ
เออเครื่องบินตกแล้วที
เออ
สิไปอเมริกา
เออผู้อ้วนผู้ยิ่งนะบ่เคยเห็นหน้าเลย
โอ
โอ้
เราก็นั่งอยู่นั่งอยู่โต๊ะ
้
ครับผม
บ้านนี้ เราว่าเราสิเอาอัน กกกกบักม่วงกันนะไปนำ
ครับผม
โกบกม่วง
อ่ากกบักม่วงไปนำปู่เลยว่าเอ้ยกกบักม่วงเก่าอย่าไปหยังเขาเจ้าปลูกอยู่นี่เอ้า ก็กกบักม่วงเก่านี่ล่ะว่าซั่น มันจังขึ้นว่าซั่น
อืม
อืม
เอากกเอากกเก่ามันนี่ล่ะว่าซั่นแต่เขาเจ้าก็ยังเอากกเก่ามันมา
อืม
ผู้หญิงว่าเอาเลขตรงตัวเก่ากันตัวเก่านี่
อืม
ตัวเก้าบ่ปู
กันเลขตัวเก่านี่มันสิมี
ตัวเก้าแล้วนะ
ตัวเก่าเลยที่นั่น
ครับ
อืม
เห็นปะ
งามแมนปัว
นั่นล่ะปู่เลยว่าสิ ต่อซื้อขึ้นเลยหนึ่งแปดนำ
หนึ่งแปดเอ้าตัวเก้าอีกตัวปูหนึ่งแปด
อ่า
แม่น
ก็ได้
อืม
หนึ่งแปด
โอ้ตัวเก่าอันสองหนึ่งเนี่ยพี่น้องก็ตัวเก่าด้วยนี่หลุดลงแต้มเดียวเท่านั้นด้วยนี่
แม่น เฮ้ย
อ่าที่ปูขึ้นกระดานได้พี่น้องเอ้ยพิจารณาเบิ่งเด้อ
เด็กตัวเก่าเด้นั่นน่ะ
ครับ อื
เพราะว่ามันไปแล้วมันโค้งขึ้นเนาะ
ม อืม
คือสองหนึ่งมันจะลงล่างว่ะ
อ่า
แม่นบ่ล่ะหนึ่งสอง มันลงมันมาแล้วมันหัวปากลงเลยเนาะ
เออมันมันขึ้นทะยานขึ้นแล้วแต่ว่ามัน
เออมันขึ้นไปแล้ว
โอ้
อ้าวตัวเด่นคือได้วงกลมนะพี่น้องขึ้นไปจังไดพี่น้องจะขึ้นแบบใด
อืม
ขึ้นแบบไหนขึ้นด้วย
อาจจะขึ้นแบบใดพิจารณามึง
อืม อืม
จะขึ้นใช้
เอาพี่น้องเอ้ย เนาะ
แต่ว่าอันเลขเสือกพุ่นแล้วต้องรอพุ่นนะ
โอ้
รอเมื่อวันศีลพุ่นละจักสิศีลใดเท่านั้นจังสิเอา
อืม
มี อันนั้นดีๆก่อนจังสิเอาอีก
โอ
อื้ ม
ซึ่งเขาเจ้าก็ถ่าอยู่เขาเจ้าว่าแต่ถ่าเลขเสือกดอกว่าซั่น
โอ
อ่าเอาก็
ก็เล้ยว่าเอาตัวนี้เออเอาตัวนี้ไปก่อนไป
เอฟซีก็ได้
ก็ไม่ไม่
อืม
หาเบิ่งลอตเตอรี่สักเทื่อเบิ่งว่า
ก็ไม่เนี่ยเหมือนกันทุกตัว
อ่าเออแม่น
เนาะปูเนาะ หาเลขเชือก อ่าสำหรับเชือก
ถ้าเที่ยเลขเสือกมันเข้ากันเดี๋ยวมันก็สิบ่
อ่า จังรอได้อพี่น้องเด้อ
ไม่สิบ่ได้ซื้อขายหน้ามันซื้อ
<laughs> เออ โอ้ เอาพี่น้องเอ้ยพิจารณาเบิ่งเอา เนาะ
เพราะว่าเลขเสือกปู่มาแต่เฮ็ดเที่ยเดียวว่ะ
เออย่างขี้ไร่ก็ต้องสามงวดซ้อนพุ่นละวะ
แม่น
ส่วนมากส่วนมากเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ตามที่เคยได้ยินมา
แม่น
เนาะ โอ้งวดแรกก็เข้าสามตัวตรงๆเลย
อื
เข้าสามตัวเลย
ม
อืม
ว่าเอ้าแต่เก่าคือ พากันมาโค้งสุดท้ายอยู่ว่า
โอ้ยไม่ปูก็ติดต่อ
ฝนห่ำพุ่นเนาะ
พังฝน พังไม้แห้งแห้งยัน ปูบ่อยู่พร้อมวันพระพร้อมวันนั้นน่ะมื้อวันนั้นน่ะวันพระญาติ
เออวันพระนั่นล่ะ
พระใหญ่ตัว
ปูติดธุระพร้อม
เออวันพระบ่มันเป็นบุญเขานั่นพอดีนะ
พระใหญ่จับโทรมา จ้ะเราก็คิดพอพอดีโอ้วันพระ
นั่นแล้วนั่นแล้ว
บุญเขาพอดี
ตัวนี้ ฝนก็จากจากอยู่พุ่น
อืม
ติดฝนอยู่ใส่บุญแล้วปู
เอาพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ
มื้อมื้อนั่นล่ะมื้อ พ่อใหญ่นั่นมาแล้วมั้ง เสียงสามล้อ
มาเอาแนวทางบ่ปู
อ่าจังซั่นแล้วพี่น้องขอให้มีโชคมีห
บ่สิไปอัน
ปูสิไปไส
มานนำกันครับ
สิไปบ้านดอนนางคำ
โอ้